ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ยลก๋องปู่จา จังหวัดลำปาง โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ยลก๋องปู่จาครั้งที่ สิบเอ็ด ณ วัดผาปังหลวง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง นำโดยนางกรวรรณสุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดลำปาง นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ บูรณาการร่วมกับชุมชนวัดผาปังหลวง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร การแสดงตีกลองปู่จา ซึ่งกลองปู่จา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดลำปาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการออกร้านผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย หรือ ซี ซี พอต และสินค้าชุมชน โดยมีพระครูมงคลเกษม เจ้าอาวาสวัดผาปังหลวง เป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ และนางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาส นำคณะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเข้าร่วมพิธี และนายกองตรีปิยวุฒิ พิทักษ์บริวาร นายอำเภอแม่พริก ได้มอบหมายให้นางสาวนงลักษณ์ชัยวงศ์ ปลัดอำเภอแม่พริก หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอ พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอแม่พริกให้การต้อนรับ นำข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมดังกล่าว เพื่อสนองนโยบายการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แนวคิด ลำปางเมืองคนดีมีคุณธรรม และผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ไทย สู่การสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้แก่ชุมชนท้องถิ่น โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาท